สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Resident Evil Gaiden กันนะครับ การระบาดของไวรัสบนเรือโดยสารสุดหรูที่มีชื่อว่า Starlight องค์กรใต้ดินที่จัดตั้งขึ้นเพื่อยุติการดำเนินงานทั่วโลกของ Umbrella ซึ่งเป็นบริษัทที่รับผิดชอบด้านภัยพิบัติในเมืองแรดคูน Leon S. Kennedy หนึ่งในตัวเอกของ Resident Evil ภาคที่สอง ได้เข้าร่วมความคิดริเริ่มและได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบเรือเดินสมุทร Starlight ซึ่งมีข่าวลือกันว่ามันกำลังบรรทุกอาวุธชีวภาพรูปแบบใหม่ บี โอ ดับเบิลยู ที่พัฒนาโดยบริษัท Umbrella ในที่สุดลีออนก็ขาดการติดต่อกับสำนักงานใหญ่ไป แบร์รี่เบอร์ตัน ตัวละครสนับสนุนจาก Resident Evil ภาคแรก ถูกส่งไปเพื่อค้นหาตัวของลีออน แบร์รี่พบว่าลูกเรือและผู้โดยสารบนเรือกลายเป็นซอมบี้ ในห้องรักษาความปลอดภัย แบร์รี่พบสาวน้อยลูเซียอยู่ในกล้อง ซี ซี ที วี เมื่อแบร์รี่คุยกับเธอได้ความว่าลีออนช่วยลูเซียเอาไว้แล้วพามาไว้ที่ห้องนี้ ส่วนตัวลีออนเองนั้นโดนสัตว์ประหลาดไล่ตามไปไหนแล้วก็ไม่รู้ สิ่งนั้นน่าจะเป็น บี โอ ดับเบิลยู ตัวใหม่ของ Umbrella ไม่นานลูเซียก็อยู่ในอันตราย เนื่องจากสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันกำลังจะมาแล้ว แบร์รี่รีบไปช่วยลูเซียให้ไวเลย สัตว์ประหลาดตัวนี้เป็น บี โอ ดับเบิลยู หน้าตาคล้ายไทแรนต์ แบร์รี่ยิงมันไม่ยั้งช่วยลูเซียเอาไว้ได้ ทีนี้ก็ถึงเวลาตามหาลีออน แต่ในระหว่างที่แบร์รี่กับลูเซียกำลังตามหาลีออนกันอยู่นั้น ลูเซียก็สัมผัสได้ถึงสัตว์ประหลาดว่ามันอยู่ใกล้ๆตัวเธอ มีความสามารถลึกลับบางอย่าง แต่แล้วลูเซียก็ถูกสัตว์ประหลาดลักพาตัวไป ในที่สุดแบร์รี่ก็พบตัวลีออนที่นอนอยู่ในก้นหลุม แบร์รี่โยนเชือกแล้วก็ช่วยลีออนเอาไว้ได้ เฮ้ภาคนี้ลีออนดูหน้าบวมๆนะครับ จนในที่สุดแบร์รี่กับลีออนก็หาตัวลูเซียจนพบ บี โอ ดับเบิลยู มันไม่ฆ่าลูเซีย แต่มันจะลักพาตัวไปให้อัมเบร่าทดลอง ทั้งสองจึงช่วยชีวิตลูเซียเอาไว้ได้ เมื่อเรือเกิดระเบิด แบร์รี่ได้เรียกสำนักงานใหญ่ เอช คิว ขอเฮลิคอปเตอร์มารับ แต่ทัศนวิสัยไม่ดีเนื่องจากมีพายุ ต้องรอให้พายุสงบลงกว่านี้สักก่อน ตามที่รายงานมาได้ความว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันจะมีเลือดสีเขียว จากนั้นแบร์รี่จะขอแยกตัวไปคนเดียว ลีออนและลูเซียเปิดใช้งานระบบสปริงเกอร์เพื่อป้องกันไม่ให้ห้องเครื่องยนต์ระเบิด ต่อมาลีออนและลูเซียได้ยินแบร์รี่พูดคุยกับอัมเบร่าเพื่อจัดการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ลีออนตั้งใจจะไปถามเขาต่อหน้าเลย ความสงสัยของพวกเขาได้รับการยืนยันเมื่อพบกันอีกครั้ง แบรี่ข่มขู่ลีออนด้วยปืนของเขา ลักพาตัวลูเซียและหนีไปที่เรือดำน้ำอัมเบร่าพร้อมกับเธอ ในขณะเดียวกันการระเบิดครั้งที่สองก็กระทบกับเรือ Starlight ลีออนเดินมาที่ห้องเครื่องเพื่อตรวจสอบถึงการระเบิด เขาพบว่า บี โอ ดับเบิลยู กำลังทำลายเครื่องยนต์เชื้อเพลิงของเรือ เพื่อที่จะทำลายหลักฐานทิ้งทั้งหมด ลีออนจึงต่อสู้กับมันจนชนะ แต่ความเสียหายที่เกิดกับเรือนั้นรุนแรงเกินไป จากนั้นฉากก็เปลี่ยนไปที่เรือดำน้ำที่แบรี่เปิดเผยต่อกัปตันว่าเขาแกล้งลักพาตัวลูเซียเพื่อหลอกล่ออัมเบร่าให้อพยพพวกเขาออกจาก Starlight นอกจากนี้เขายังได้เรียนรู้ว่าบริษัทต้องการลูเซียเนื่องจากเธอเป็น host ของปรสิตที่เติบโตเป็น บี โอ ดับเบิลยู ได้ภายใน สิบ วัน แบรี่บังคับให้ศัลยแพทย์บนเรือเอาปรสิตออกจากเด็กผู้หญิงและการผ่าตัดก็สำเร็จ หมอเอาปรสิตออกจากปากของลูเซียได้ แต่มันยังไม่ตาย มันหลุดจากแก้วกักกันและมันตรงไปที่กัปตัน ทำให้กัปตันกลายเป็นซอมบี้ จากนั้นปรสิตก็หลบหนีออกไปทั่วเรือดำน้ำ ฆ่าลูกเรือทั้งหมด และในที่สุดมันก็กลายเป็น บี โอ ดับเบิลยู แบรี่และลูเซียนำทางเรือดำน้ำกลับไปเพื่อขึ้นเรือ Starlight ที่ใกล้จะจมเพื่อช่วยเหลือลีออน แต่พวกเขาก็ถูกไล่ตามด้วยสัตว์ประหลาดที่โตแล้ว จนกระทั่งทั้งสองได้มาเจอกับลีออน แต่ลูเซียคิดว่านี่ไม่ใช่ลีออน จากนั้นลีออนก็เผยร่างที่แท้จริงว่าเป็น บี โอ ดับเบิลยู ปลอมตัวมา มันสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้หรือเนี่ย ทั้งสองหลบหนีลีออนตัวปลอมจนมาถึงที่ห้องเครื่องก็พบกับลีออนตัวจริง เอ่อ คงตัวจริงแหละนะครับ แล้วทั้งสามคนก็หนีขึ้นไปที่ดาดฟ้าของเรือ แต่ไอ้เจ้า บี โอ ดับเบิลยู มันดึงลูเซียลงไปในทะเลพร้อมกับมัน แย่แล้ว แบรี่จึงกระโดดลงน้ำไปช่วยลูเซียขึ้นมา แต่ก็ต้องปรากฏว่ามีลูเซียอีกคนปรากฏขึ้น เด็กหญิงตัวจริงคว้ามีดและกรีดมือเพื่อแสดงเลือดสีแดง ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนของเธอว่า บี โอ ดับเบิลยู มันจะมีเลือดสีเขียว ทั้งสามต่อสู้กับ บี โอ ดับเบิลยู เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อเอาชนะ บี โอ ดับเบิลยู ได้ ทั้งสามก็หลบหนีไปที่เรือดำน้ำ ลูเซียซึ่งสูญเสียพลังลึกลับไปจากการสกัดปรสิต ได้รับการเสนอให้อยู่กับครอบครัวของแบรี่ ตอนจบสังเกตที่คอของลีออนดีๆนะครับ ว่าคนนี้ใช่ลีออนตัวจริงหรือเปล่า ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ